กัดอยู่ตรง หัวมุมนี้นะครับผมนั่นๆดำๆ ถอยเลยเข้าหญ้าไปแล้ว ดี ตีตื้อนานเลยนะครับตัวนี้ มากัด นี่ครับข้อดีของเบ็ดทางเดียวนะผม โอ้ยช่อนไซ ได้เกือบโลเลยนะครับผมตัวนี้นี่ครับ กัด เด็กสปาแอร์ไลน์นะครับผมตัวนี้ใช้สี เขียวเลมอนนะครับผมตีตื้อเข้าไป นะครับจุดน้ำนิ่งๆนะครับผมเป็นปลาช่อนลำห้วย นี่นะครับผมไซส์มันปลาช่อนลำห้วย สภาพหมายนะครับผมนี่ครับ ก็ อันนี้ข้างนอกนะครับลมมันจะแรงๆก็ ช่อนลำห้วยหาจุดตีน้ำนิ่งๆนะครับแบบนี้นะครับผมเป็นร่องเล็กๆเล็กๆนี่นะครับผม อ่ะนี่ครับปลาช่อนลำห้วยฝากผลงานด้วยนะครับกัดเด็กตกปลาอะไรสีเขียวเลมอนครับผม สุดยอดมากๆครับ